เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกันในเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ชิบะไคเอ็นกันนะครับ ในเวอร์ชันอายาคาชิ หรือ โมเดลเทพสายฟ้านะครับ เป็นเทพสายฟ้านะครับนี่นะครับโมเดลของเขานะครับ นี่ครับชัดๆนะครับ เหมือนเป็นกองเทพสายฟ้าอยู่ข้างหลังนะครับ ในมือก็ถืออาวุธอยู่นะครับ เรามาดูความสามารถของตัวละครกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ มันเป็นตัวละครเก่าแล้วนะครับสำหรับชิบะไคเอ็นแต่ผมเพิ่งได้มาเมื่อตอนสุ่มตู้เมื่อไม่นานนี้นะครับ เข้ามาในสังกัดยมทูตสีเขียวนะครับ เป็นตัวโจมตี skill นะครับ SP ตั้งต้นอยู่ที่ 792 หน่วยนะครับ เป็นผู้สังหารอรันคานะครับ ส่วนลิงก์นะครับลด cooldown 12%นะครับ ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับเทียบกับตัวละครสมัยนี้นะครับ SP ของเขานะครับ เป็นตัวละครที่ออกมาหลายปีแล้วนะครับ นี่นะครับ เทพสายฟ้านะครับ ภาพ art ดูดีเท่นะครับ มาดูความสามารถของเขานะครับ ถ้าเขาเป็นตัวโจมตีสีแดงนะครับ ทุกการโจมตีเขามีโอกาสติดเหน็บชานะครับ ส่วนถ้าไม่ตายติดเหน็บชา 100%นะครับ ส่วน skill ที่ 3 ของเขานะครับ สามารถกดชาร์จได้นะครับ สังเกตว่าเขาจะไม่มี passive skill นะครับ มีแต่ ability นะครับ ability นะครับ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติและ skill นะครับ อย่างละ 20%นะครับ ถ้าไม่ตายเพิ่ม 40%นะครับ ไม่ติดเหน็บชา 100%นะครับ เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรงนะครับ 20%นะครับ เพิ่มฮิตบวก 1นะครับ เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 5 วินาทีนะครับ หลบฉุกเฉินบวก 1นะครับ ไม่มี super armor นะครับ แล้วก็ การกาดการโจมตีระยะใกล้นะครับ มันจะมีบางด่านนะครับที่เขาไม่สามารถลงได้นะครับ ตามพวกหอคอยนะครับ แต่มีของใส่อยู่นะครับ ถ้าเงื่อนไขครบนะครับ สามารถไปลงหอคอยบางด่านได้นะครับ ย้ำว่าบางด่านนะครับ ที่มันเป็นยมทูตนะครับ สังหารอรันคานะครับ หรือจะเป็น ธาตุสีเขียวสังหารอรันคาอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่านตามเงื่อนไขนะครับ ส่วนเพิ่มขอบเขตท่าโจมตีแรงนะครับ เพราะว่าเวลาตอนขึ้น 6 ดาวใหม่ๆนะครับ มันจะต้องปลดล็อก ability ก่อนนะครับ ถึงจะได้นะครับ มันจะโจมตีไม่กว้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของที่ผมแนะนำกันเลยนะครับ ของที่ผมแนะนำก็แน่นอนอยู่แล้วครับ บวก SP ธรรมดานะครับ หมวกล่าสัตว์ ยาชูกำลังตาลงหัวหน้าหน่วยนะครับ ส่วนออฟรองนะครับ เป็นบวกพลังกดดันวิญญาณบวก 30% ได้จะดีมากเลยนะครับผม ส่วนลิงก์นะครับ ก็ลด cooldown ปกติเลยนะครับ ลด cooldown ธรรมดานะครับ ส่วนนี่นะครับคัมภีร์นะครับคัมภีร์แนะนำให้เอาเป็นนี่เลยนะครับ SP นะครับ สีม่วงนะครับ SP ตามด้วย critical นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย SP นะครับถ้าคุณมี5/5ก็ช่องสุดท้ายก็เป็น SP 3 ดาวก็ได้นะครับ จะบวก500นะครับ ก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนผมของหมดแล้วนะครับ ก็เลยทำคัมภีร์มาแค่5นะครับ SP บวกแค่5เฉยๆนะครับ โอเคนะครับโอเคครับจบแล้วเนาะ เราจะมาดู gameplay กันแบบสั้นๆนะครับ เราจะไปลงกันที่น้ำหอมเล็กนะครับ ดูแค่ความสามารถท่าโจมตีของเขาก็พอนะครับ เพราะว่ายังไงก็ลงน้ำหอมใหญ่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เขาเป็นผู้สังหารอารันคานะครับ ผู้สังหารไม่ตรงนะครับ เป็นมี Hollow กับไลท์สังกัดนะ partner ไม่เอานะครับ นี่ก็กติกาก็ไม่ได้นะครับ การเข้าของน้ำหอมเล็กก็จะเป็นถ้าทักษะหรือสีเขียวนะครับ กติกาของด่านนะครับ เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร3เท่านะครับ ถ้าเป็นผู้สังหารไร้สังกัดหรือ Hollow นะครับ ก็จะเพิ่มแรงขึ้นไปอีกนะครับ สักครู่นะครับ ขอเอาตัว drop น้ำหอมไปด้วยนะครับ สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ เซตเดิมนะครับ โอเคครับ โอเคนะ partner แล้วไปกันเลยครับ ย้ำว่าเป็นตัวที่เก่าแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นเยยามาโตะเกนริวไซชิเงคุนินะครับ เป็นตัวละครพันปีที่สุ่มไม่ได้นะครับ เครียดนะครับ มาดูพูดเรื่องของเราต่อด้วยนะ ถ้าโจมตีปกตินะครับ เนี่ยโอ้โดนจบแล้วจบแล้ว skill 2ไปก่อนแล้วกัน โจมตีปกตินะครับเดี๋ยวนะจะตายแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวนะครับ เคลียร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวโจมตีปกตินะครับ ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับขอเคลียร์มอนตรงนี้ก่อนนะครับ skill 3ชาร์จนะครับนี่ครับชาร์จ นี่ครับกว้างอยู่นะครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ โอ้ยังไม่ไปไหนจะตายซะแล้วนะครับโอ้โหจะโชว์ไก่ให้คุณผู้ชมดูอีกแล้ว โอเคนะครับมาครับ skill 1ครับปั๊บปั๊บ ไปทางด้านหน้านะครับก็ ไกลอยู่นะครับก็โอเคอยู่สำหรับตัวละครสมัยเก่าพอสมควรนะครับเมื่อหลายปีก่อน ออกท่าเร็วนะครับส่วน skill 1นะครับ นี่ครับ พุ่งไปด้านหน้าแล้วก็ทำ damage อีก1 step นะครับ นี่ครับนี่ครับ ส่วน skill 2นะครับ รอบตัวนะครับ skill 3แบบไม่ชาร์จนะครับ รอบตัวแคบๆนะครับรอบตัวไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปโชว์ให้ดูอีกทีนะครับ ไปแบบเร็วๆเลยนะครับตัวเขาก็ไม่ได้แรงมากนะครับ นี่ครับ skill 1ครับมาติดการอีกเนี่ยนี่ครับรอบตัวนะครับอันนี้ไม่ตายนะครับ skill 3แบบชาร์จนะครับ ชาร์จเต็มแล้วนะครับ ไปเลยครับ นี่ครับว้าแรงนะครับตัวชาร์จนะครับ แน่นอนครับ skill ชาร์จนะครับก็ต้องแรงอยู่แล้วนะครับ skill 2รอบตัวนะครับ กดชาร์จข้ามด่านไปเลยก็ได้นะครับ กดชาร์จข้ามด่านไปเลยครับนี่ครับ โอเคครับ นะ โอเคครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับมันจะลืมเปิดเสียงนะครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับอัดไปครึ่งคลิปแล้ว โอเคไม่เป็นไรนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับนะครับ ไม่กว้างนะครับ skill 2ไม่กว้างเลยนะครับ ส่วน skill 1ก็ต้องเข้าไปคุกวงในนะครับ โอเคนะครับ นี่ ครับ แล้วมันทำ damage รอบตัวแล้วก็มันจะผลักออกมาด้วยนะครับ skill 1นะครับ นี่ครับ พุ่งไปด้านหน้าแล้วก็ไปทำ damage อีกทีนะครับ skill 2ผมต้องใช้ติดตัวเกินไปหน่อยนะครับ มีดีตรง skill 3ที่ชาร์จแล้วนะครับโอเคครับ ถึงจะใช้ได้ดีนะครับโอ เคครับ มาดูทำไมตายกันนะครับ
俺を最後まで聞いて立っていた奴はいねえ。
ตาของเทพสายฟ้านะครับ
行くぜ。
นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าอาวุธของเขาคืออะไรนะครับ ไม่ตายนะครับอีกทีนะครับ
俺を最後まで聞いて立っていた奴はいねえ。
บินขึ้นไปบนฟ้านะครับ ปล่อยสายฟ้าครับ
芝式戦だ。陣内豪華。
นี่ครับ ไม่ตาย โอ้โห อะไรจะไม่แรงขนาดนั้น โอ้โห นะครับ ก็ ความสามารถของเขาก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นตัวละครที่เก่าแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้หวือหวาอะไรนะครับ passive ก็ไม่มีนะครับ ability ก็น้อยนะครับ มา จบไปกับภาพ art สวยๆนี่ครับควายเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย หัวหน้าตระกูลชิบะที่ว่ากันว่าใช้ชีวิตได้อิสระที่สุดในบรรดาหัวหน้าตระกูลของโลกต่างมิติอายาคาชิ โซไซตี้นะครับ ชอบขี่สัตว์รูปร่างหมูชื่อโบนี่จังนะครับ อายาคาชิโซไซตี้นะครับ มาจาก อายาคาชินะครับ เป็นเทพสายฟ้าของชิบะไคเอ็นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ